สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Chawee Downham อีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามาชมเหรียญสะสมเหรียญที่ระลึกสวยๆกันนะคะ เป็นซองวันแรกจำหน่าย แล้วก็มีแสตมป์ที่สวยงามมากค่ะ แสตมป์ก็เป็นเกี่ยวกับเหรียญที่เอ่อเป็นเหรียญสะสมเลยนะคะ แต่ละเหรียญนี่ก็สวยงามมากเลยนะคะ ก็จะเป็นรูปของเอ่อพระราชินีอลิซาเบธที่สองนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรูปนกทั้งหมดเลยนะคะ ชมไปเรื่อยๆเลยนะคะ แสตมป์ดวงแรกนี้ก็มีราคา หนึ่งดอลลาร์นะคะ ก็ด้านหลังก็เป็นรูปนกค่ะ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่สองนะคะ เหรียญที่สองก็มีขนาดที่ลดหลั่นกันลงมาอีกจากเหรียญแรกนะคะ แล้วก็เหรียญด้านหลังนี้ก็จะเป็นรูปนก รูปนกเป็ด รูปนกเป็ดบ้านเรา ส่วนแสตมป์นะคะที่ติดก็จะเป็นราคา ห้าสิบ เซนต์ค่ะ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่สามค่ะ ขนาดก็จะลดหลั่นกันลงมาเรื่อยๆนะคะ และนี่ก็เป็นคำอธิบายนะคะ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นรูปนกนะคะ อันนี้ ยี่สิบห้า เซนต์ค่ะ แสตมป์ที่ติดก็จะเป็นรูปเหรียญนะคะ ก็ราคา ยี่สิบห้า เซนต์ค่ะ อันนี้คือซองวันแรกจำหน่ายนะคะ อันนี้ก็คืออีกเหรียญหนึ่งนะคะ เหรียญที่ลดลงมาจากเหรียญ ยี่สิบห้า เซนต์ก็เป็น สิบ เซนต์ค่ะ แสตมป์ที่ติดก็เป็นรูปเหรียญ สิบ เซนต์นะคะ สวยงามมากค่ะ และนี่ก็คือรูปซองวันแรกจำหน่ายค่ะ พร้อมกับคำอธิบายนะคะ และนี่ก็คืออีกด้านหนึ่งของซองค่ะ ก็เป็นรูปพระราชินีนะคะ อลิซาเบธที่สองค่ะ เหรียญต่อมานะคะ ก็ขนาดก็ลดหลั่นกันลงมาอีกตามเดิมนะคะ อันนี้ราคาห้าเซนต์ค่ะ อันนี้ก็คือโฉมหน้าของซองวันแรกจำหน่ายนะคะ ก็ติดแสตมป์ที่เป็นเหรียญราคาห้าเซนต์ค่ะ สวยงามมากค่ะ และนี่ก็คือด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นรูปพระราชินีอลิซาเบธที่สองของอังกฤษค่ะ อันนี้ก็เป็นเหรียญสุดท้ายนะคะ น้องเล็กค่ะ ราคาหนึ่งเซนต์นะคะ และด้านหลังของเหรียญก็ยังเป็นรูปนกเหมือนเดิมนะคะ และนี่ก็คือรูปลักษณ์ของซองวันแรกจำหน่ายค่ะ ซึ่งติดแสตมป์เป็นเหรียญราคาหนึ่งเซนต์นะคะ และด้านหน้าก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นรูปของพระราชินีอลิซาเบธที่สองของอังกฤษค่ะ และนี่ก็คือที่รวมทั้งหมดในคอลเลกชันเล่มนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปที่เราจะนำมาเสนอ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ